สวัสดีครับ ชีวิตฉันมีใช้ครั้งเดียว ก็รู้ ฉันจะใช้เพื่อใคร หมดเรี่ยวแรง แม้ไม่เหลือมากมาย แต่ฉันพร้อมจะใช้เพื่อเธอ เหมือนหัวใจฉันถูกกำหนดไว้ให้มีอยู่เพื่อรักเธอ แม้มันอาจไม่ถูกกำหนดไว้ให้เธอได้มารักกัน เธอจะใช้หรือเธอจะทิ้งก็ตามแต่ใจของเธอ รักที่ฉันให้ไป เชิญใช้ตามสบาย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย ชีวิตนี้ที่เธอได้รักเธอก็พอ ขอบคุณครับ